กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ หนูแค่เขารู้ว่าจริงๆอ่ะเมื่อมันเป็นรู้จริงๆน่ะ มันเลยไม่มีอะไร มันไม่มีพูดถึงสังขารวิสังขารยึดหรือปล่อยวางอะไรมันเลยไม่มีอะไรไปเลยอย่างเนี้ย เพราะเมื่อยังมีสังขารวิสังขารแต่มันเป็นทางเดิน มันมียึดมันมีปล่อยวาง มันยึดความไม่ยึดหรือยึดจริงๆอะไรอย่างนี้ แต่สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดยังคงตกอยู่ภายใต้ความปรุงแต่ง ยังคงเป็นสิ่งสมมุติ ซึ่งเกิดเกิดดับดับเหมือนมายา แต่ในความเป็นสมมุติ เอาไว้ใช้งาน เอาไว้เกื้อกูลโลก แต่เมื่อพ้นสมมุติ ไม่มีต้องพูดถึงปล่อยวางหรือยึดถือ ไม่มีต้องแยกแยะสังขารหรือวิสังขาร เพราะโดยเนื้อแท้ของธรรมชาติจริงๆไม่เคยมีอะไรเป็นอะไรเลย มันเป็นเช่นนั้น ไม่ได้มีอะไร ไม่มีแม้กระทั่งชื่อจะเรียก ไม่ได้มีอะไร ถ้าพูดได้มากที่สุดในความรู้สึกตอนนี้ เป็นเพียงสิ่งเกิดดับ ในความไม่เกิดไม่ดับ แต่ในสิ่งเกิดดับ ไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีชื่อไม่ได้มีอะไร ถ้าจะพูด เป็นเพียงปรากฏการณ์ที่ปรากฏ สิ่งใดปรากฏสิ่งนั้นก็ดับ ในความไม่มีอะไร ไม่เกิดไม่ดับ ก็ไม่มีอะไร แต่มี อยู่แบบไม่มีอะไร มีอยู่แบบ ไม่ปรากฏ แต่ไม่มีมันเลยไม่มีเรื่องราว ไม่มีสตอรี่ สมมุติก็ไว้ใช้งานพอได้มาแล้ว เท่านั้นนะเจ้าค่ะ
มุยก็พูดเองพูดไม่ออกเอาถามดีกว่า อ้าวใครที่ยังไม่เข้าใจไม่ค่อยเข้าใจไม่ชัดเจนเรื่องรู้ ธรรมชาติรู้ รู้ตามธรรมชาติเอาถามได้อะ
รู้ธรรมชาตินี่คือรู้ที่ กิริยาท่าทางทั้งหมดที่เราไอ้นี่ใช่ไหมคะ
ดีเลยค่ะพี่
ค่ะ
พอดีเมื่อกี้พอองค์หลวงตาพูดเรื่องรู้มันก็มีขึ้นมาก็พอดีที่พี่ถาม รู้นี้มีอยู่แล้วในทุกคน
ค่ะ
พุทธะมีอยู่แล้วอย่างตอนนี้ทุกคนนั่งอยู่รู้ไหมว่านั่ง
รู้ค่ะ
จะรู้เป็นยืนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
รู้เป็นวิ่งได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
รู้ก่อนหน้านี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
มันมีอยู่แล้ว และรู้นี้มันก็ไม่ได้อะไรด้วยมันไม่ได้เดือดร้อนว่ารู้แล้วรู้นั่งแล้วมันจะเป็นอะไร หรือถ้าวิ่งอยู่แล้วรู้ว่าขณะมันก็รู้ว่าขณะนั้นวิ่งแล้วมันก็ไม่ได้รู้หรอกว่าวิ่งแล้วมันจะทำไม
อืม
มันก็รู้ของมันแค่เนี้ย
อันนี้คือรู้ปัจจุบัน
รู้
ในขณะ
มันเป็นปัจจุบัน
ตลอด
โดยออโตเมติกอะ
อ๋อค่ะ
ไม่ต้องไปตั้งใจรู้ให้เป็นปัจจุบัน
อ่าค่ะ
มันไม่มีทางรู้ไม่เป็นปัจจุบันอะ
อืม
คือต่อให้พยายามรู้ไม่เป็นปัจจุบันมันก็เป็นไปไม่ได้อีกอะ
ต้องรู้ ใช่ใช่
เหมือนกับว่านั่งจะไปรู้ให้เป็นยืนอย่างเงี้ยเหมือนเมื่อกี้ลุกเดินมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราจะพยายามไปให้รู้เป็นเดินมันก็ไม่ได้อะ
คือมันรู้ของมันเอง
มันเป็นเอง
ค่ะ มันเป็นเองเพราะ
เพราะฉะนั้นมันเลยไม่ใช่การที่เราต้องไปทำหรือไปดิ้นรนค้นหา ในสิ่งที่มีอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่เพียงแต่ความหลงคิดปรุงแต่งเป็นหลงไปในโลกของความคิดหรือหลงไปในอารมณ์มันทำให้ไม่สามารถสัมผัสรับรู้กับรู้นี้ได้อะ
อ๋อ
ทั้งที่ถ้าจริงๆน่ะมันมีอยู่แล้วอย่างเนี้ย เหมือนของที่มันมีอยู่แล้วมีอยู่แล้ว แต่พอมันหลงไป ในความคิดปรุงแต่งหรือแค่หลงคิดว่าเอ๊ะทำไงจะได้เป็นเจอพุทธะจะพบรู้อะไรอย่างนี้
อื
ไอ้นั่นน่ะ
ม
ก็คือมันปรุงแต่งไปแล้วไง
คือรู้จากการปรุงแต่ง
คะ
ปรุงแต่งใช่ไหมคะ
อันนั้นก็คือหลงคิดปรุงแต่งไปแล้ว
หลงคิดปรุงแต่งค่ะ
สิ่ง จริงๆสิ่งที่มาเพียรปฏิบัติกันจริงๆน่ะ คือแค่ให้รู้เท่าทันเวลาที่ มีความปรุงแต่งอ่ะให้เข้าใจธรรมชาติว่าอ๋อเนี่ยไอ้ความปรุงแต่งเป็นอย่างนี้แหละ แต่ไอ้ความไม่ปรุงแต่งก็มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ไอ้ความปรุงแต่งก็เกิดเกิดดับดับ เพราะฉะนั้นรู้จึงไม่ต้องไปทำให้มันรู้หรือไม่ต้องหารู้
อ๋อ
เพราะทันทีที่หาก็คือ พูดง่ายๆมันเหมือนบังรู้อะ
ค่ะ
รู้ก็รู้ที่มีอยู่แล้วก็เหมือนถูกสังขารบัง จากที่คิดจะหา
อ๋อ อ๋อ คือรู้เราอยู่แล้วแต่พอมันมีสังขารบังเราก็คิดที่จะหามัน ใช่ไหมคะ
ไอ้คิดที่จะหาคือสังขารที่บังรู้
คือสังขารที่บังรู้ค่ะ
คิดจะปฏิบัติ อันนี้แหละคือสังขารที่บังรู้
มันก็คือ อ๋อ
รู้มีอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปทำรู้ให้บริสุทธิ์ ไม่ต้องไปรักษารู้
รู้อย่างนี้
ทองคำแท้เขาย่อมเป็นทองคำแท้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้รู้ที่สังขารพยายามมายึดมันได้ มันต้องเป็นรู้ปลอม
อืม
สิ่งไม่มีตัวตนรู้แท้ๆอะไรจะมายึดมันได้
อืม
ถ้ารู้ที่ต้องพยายามประคองรักษาให้บริสุทธิ์มันคือรู้ปลอม คือรู้แบบอวิชชา
อืม
ถึงต้องคอยประคองต้องคอยรักษาหรือต้องอะไร
อืม
แต่รู้แท้ๆ เขาบริสุทธิ์ตลอดกาล
ไม่ต้อง ค่ะไม่ต้องรักษา
เขาไม่เกิดไม่ดับเขาไม่มีตัวตน
อืม
ความเป็นเนื้อแท้จะไม่เคยแปรเปลี่ยน เป็นสิ่งเดียวที่เที่ยง
อืม
นอกนั้นไม่มีสรรพสิ่งไม่มีสิ่งใดเที่ยงเลย
อืม
ถึงตอนนี้มันเพียงเข้าใจว่าอ๋อเมื่อก่อนน่ะเราเพียรปฏิบัติเราดิ้นรนค้นหา
อืม ใช่ค่ะ
เราอยากพบใจแล้วไปเป็นใจพบใจแล้วก็ปล่อยวางพบผู้รู้ปล่อยวางผู้รู้จะได้เป็นใจแท้ๆแต่จริงๆมันกลายเป็นกับตาลปัตรหมดเลย
อืม
สิ่งที่มีอยู่แล้วพอเราไปขยับอะไรเป็นหลงสังขารไปจริงจังกับสังขาร
อืมค่ะ
สังขารบังวิสังขารสมมุติบังวิมุตติ
อืม อืม
เมื่อมันจึงไม่ใช่การปฏิบัติธรรม
อื
แต่มันเป็นเพียงเข้าใจความจริง
ม อืม
ทุกขณะปัจจุบันทุกขณะปัจจุบันเข้าใจว่าอ๋อสังขาร ย่อมเป็นสังขาร
ค่ะ
ไม่ต้องหาใจใจก็อยู่ตรงนั้น
อืม เพราะใจมันอยู่ของมันอยู่แล้ว ค่ะ
เขามีอยู่แล้วแต่มีแบบไม่มีตัวตน ความรู้นี้มีอยู่แล้ว
ความรู้ก็มีอยู่แล้ว
ความรู้บริสุทธิ์มีอยู่แล้ว
แต่ไอ้รู้ที่ปรุงแต่งนี่คือมันเกิดจากการที่เราไปปรุงแต่งมัน
ความรู้ที่ปรุงแต่งคือรู้อวิชชา
อวิชชาค่ะ
รู้ที่ยึดได้ปล่อยวางได้ รู้มีโดยส่วนตัวนะ กับขอโอกาส โดยส่วนตัวที่ปฏิบัติมาเรามาเข้าใจว่าอ๋อรู้มันมีสามรู้น่ะ รู้แรกมันคือรู้วิญญาณขันธ์มันรู้ทางทวารตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปมากระทบตาเกิดการเห็นเนี่ยแล้วก็รู้มันก็ต้องปรุงแต่งว่าด้วย เวทนาสัญญาสังขารเห็นใครก็รู้นี่น้องพิมพ์นี่ปุ๊ก ใช่ไหมอย่างเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
รู้แรกน่ะเป็นรู้แบบวิญญาณขันธ์รู้ที่ทำงานร่วมกับเวทนาสัญญาสังขารเป็นรู้ของขันธ์ห้า
อืม
แล้วรู้ที่สองจะเป็นรู้แบบพุทธะ รู้ที่ไม่มีตัวตนปรากฏรู้ที่เป็นอมตะรู้ที่เป็นสักว่ารู้ รู้ที่ไม่มีผู้รู้ไม่มีอาการแล้วมีอยู่แล้ว ไม่เคยเกิดไม่เคยดับ
อืม
มีเพียงความรู้ ส่วนรู้ที่สาม คือรู้แบบอวิชชา
อ๋อใช่
รู้ด้วยความหลงยึดถือเป็นตัวตน จึงมียึดจึงมีปล่อยวางมีการให้ค่า
อ่าค่ะ
มันเลยเกินขึ้นมาจาก ธรรมชาติน่ะเหมือนที่ในคลิปน่ะรูปก็แตกต่างกันแค่รูปลักษณ์แต่จริงๆก็คือรูป
ธรรมชาติ ค่ะ
และถ้าพูดในแง่วิทยาศาสตร์ถ้าคนเข้าใจได้จริงๆคือแสงกับสีเดินทางมากระทบกับประสาทตา
อืม
ไม่ว่ารูปอะไรอ่ะก็จะเป็นแค่คลื่นแสงกับสีเดินทางมากระทบกับประสาทตา ไม่ได้มีอะไรเกิดเป็นภาพนิมิตอยู่ข้างใน
อืม
สมองก็แปลค่าอย่างเนี้ย มันไม่ใช่คนคนนี้เข้ามาอยู่ในเรา
อืม
แต่มันเป็นแค่รูปเหมือนภาพนิมิตอะไรอย่างนี้ที่มาปรากฏ แต่รู้อวิชชาน่ะมันเป็นรู้แบบ เป็นหลงว่าเป็นตัวตน มันก็เลยหลงยึดถือ หลงชอบไม่ชอบดึงเข้าผลักออกแทรกแซงจัดการคือมีลักษณะของความเป็นตัวตน
ค่ะ
อันนี้เป็นรู้ที่สาม เพราะฉะนั้นรู้ขันธ์ห้าไม่เป็นกิเลสอยู่แล้วไม่เป็นนิพพานเป็นธรรมชาติของขันธ์ห้า
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่มีใครต้องยุ่งเขาก็เป็นกระบวนการทำงานตามธรรมชาติ
ค่ะ
ส่วนรู้แท้ๆรู้พุทธะเขาก็มีอยู่แล้วเขาก็บริสุทธิ์ผุดผ่องเป็นอะไรที่ไม่ปรากฏอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ไม่มีใครต้องไปค้นหาดิ้นรนค้นหาเขา
อื
แต่รู้อวิชชาเนี่ยมันรู้ทุกอย่างแต่มันรู้ไม่ตรงความจริง
รู้ที่สอง เป็นรู้ที่ ค่ะ เป็นรู้
มันเป็นการรู้ที่มีตัวตน
ที่เกิดทุกข์ค่ะ
รู้แล้วรู้สึกมีความเป็นตัวตนอยู่ในนั้นจึงมีชอบมีให้ค่า
ค่ะ
อันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอย่างนี้
ค่ะ
หรือ ยึดได้ปล่อยได้
อืม
ชอบชังหรืออะไรอย่างนี้ได้
มันเป็นรู้ที่เกิดจากทุกข์ใช่ไหมคะทำให้เกิดทุกข์ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็คือ ไอ้รู้อวิชชาเนี่ยก็คือผู้รู้นี่แหละ
ค่ะ
พอเราเข้าใจจริงๆว่าไอ้ผู้รู้เนี่ย แค่เข้าใจความจริงของมันว่าอ๋อมันเป็นรู้ปรุงแต่งอะ
อืมอืม
แล้วก็ปรุงแต่งไปตามของมันแต่ละคนก็ปรุงไม่เหมือนกันตามโปรแกรม ตามอาสวะอนุสัยของใครของมัน
ค่ะ ค่ะ
ที่สั่งสมมา พอเข้าใจอย่างเนี้ย มันก็ปรุงแต่งเกิดดับเก้อเก้อไปนั่นแหละ จากเดิมที่คิดว่ามันปรุงแบบมีตัวตน
ค่ะ
แต่พอรู้ความจริงก็ไม่ได้ไปทำอะไรมันหรอกก็รู้แล้วว่าจริงๆมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงมันเกิดดับ ไอ้ผู้รู้ก็เกิดดับเป็นสังขารปรุงแต่ง
ค่ะ
ไอ้รู้อวิชชาเนี่ยก็เหมือนหมดพิษสงไปแค่นั้น
เพื่อเรารู้ว่าตัวเราก็เป็นสังขารเหมือนกัน
ใช่
มันก็เราก็เลยว่ามันเราก็ทุกอย่างมันก็คือสังขารหมดเราก็ทำอะไรไม่ได้ตัวเราก็เป็นสังขาร
ไอ้ตัวเราเป็นสังขาร ตัวเราที่เราหลงเข้าใจมาว่าตัวเราเกิดมาแล้วก็ค่อยๆโตจนมาเป็น่ตัวเราตอนเนี้ย
ใช่ใช่ ใช
จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยก็ไม่ได้มีอยู่จริงหรอกเป็นแบบเกิดดับ
ใช่มันก็เกิดดับเหมือนกัน
ไอ้ขันธ์ห้าเนี้ยเกิดดับ
ค่ะเข้าใจแล้ว เข้าใจขบวนการแล้วค่ะ
ปฏิบัติจริงๆเลยมีแค่ เกิดสัมมาทิฏฐิ กับไอ้ผู้รู้เนี้ยไอ้จิตอวิชชาเนี้ย จิตอวิชชามันเป็นตัวปรุง ให้รู้สึกว่าต้องดิ้นรนค้นหาพุทธะ
อ่า ใช่ใช่
จิตอวิชชาเป็นตัวคอยบอกว่า เป้าหมายคือนิพพานทุกสิ่งทุกอย่างปรุงออกมาจากตัวนี้หมดเลย
อืม
แต่ความที่ว่าเพราะไม่รู้ก็คือเพราะรู้แบบอวิชชาด้วยไงก็ติดไป ก็เชื่อจิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่งว่าไงก็เชื่อ
อืม
หลงเชื่อจิตปรุงแต่งแต่ก็ไปทำอะไรไม่ได้ในความจริงจนหายโง่ก็คือปรุงแต่งก็แค่รู้จักความจริงของจิตปรุงแต่ง
ใช่ ใช่ใช่ พอรู้ แค่รู้จัก ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
ในขันธ์ห้าในรู้ที่เป็นวิญญาณขันธ์ก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน
ตัวตนอืม
ธาตุรู้ยิ่งเป็นอะไรไม่มีปรากฏก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตน
อื
ไอ้รู้อวิชชารู้กูรู้รู้ตัวตนรู้ปรุงแต่ง ก็เกิดดับไม่มีตัวตน
อืมค่ะ
มันไม่มีอะไรแต่ทุกสิ่งมันมีคุณสมบัติตามธรรมชาติของมันมันก็ แสดงออกตามนั้น ไม่ได้มีอะไร แค่รู้ว่าปรุงแต่งคือปรุงแต่งทุกๆขณะ รู้ออโต้ ไอ้ธาตุรู้บริสุทธิ์หรือพุทธะจิตบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ วิญญาณธาตุอมตะธาตุนิพพานธาตุ เขาก็รู้อยู่แล้วว่าปรุงแต่งไม่ใช่เขา ไม่ต้องไปคอยเตือนว่าอย่าหลงอย่าหลงอะไรอย่างนั้น พุทธะไม่เคยหลง ไอ้ที่ฉลาดมั่งหลงมั่งฉลาดมั่งหลงมั่ง คือรู้อวิชชา รู้ยึดมั่งปล่อยวางมั่งยึดมั่งปล่อยวางมั่งคืออวิชชา เรียนรู้ตัวเนี้ย ตัวผู้รู้ปรุงแต่งจิตปรุงแต่งตัวเนี้ย พอเข้าใจจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะมันมีแค่นี้แหละ ขันธ์ห้าโดยเฉพาะวิญญาณขันธ์ จึงไม่ได้มีอะไร เป็นกระบวนการธรรมชาติของเขา ส่วนไอ้รู้นี้ไอ้รู้อวิชชารู้เป็นจิตปรุงแต่ง จริงๆมันก็รู้คือไอ้กายในที่ซ้อนอยู่เป็นกายโปร่งแสงที่ซ้อนเนี่ยอยู่ข้างในขันธ์กายหยาบขันธ์หยาบเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เข้าใจแล้วว่าตัวเนี้ยเกิดดับ ตัวกายโปร่งแสงตัวในนะอ๋อมันไม่ได้มีจริงความเป็นตัวตนมันอยู่ที่ตัวนี้นะ ถ้าเขามันหลงว่ามีจริงๆอ่ะไอ้ตัวซ้อนอยู่ในขันธ์ห้าพอตอนตายนะขันธ์ห้าเกิดดับทุกขณะจิตก็จริง แต่ขันธ์ห้าจะเปลี่ยนร่างจริงๆก็คือถ้าตายจากภพชาติเนี้ยถ้าไอ้ตัวในยังหลงยึดถือว่าเป็นตัวตนก็มีวิญญาณไปเกิดหาร่างใหม่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามไอ้ตัวเนี้ยมันสิ้นแล้วอ่ะ มันสิ้นหลงว่ามันเป็นตัวเป็นตนจริงๆมันเป็นธรรมชาติเกิดดับอันหนึ่ง มันก็ไม่มีแล้วเป็นตัวตนอ่ะ ถ้าจะเป็นตัว ก็เป็นตัวแบบสมมุติอ่ะ ไอ้ตัวนี้ก็ ไม่มีละตายไปก็ไม่ได้มีอะไรไปเกิดไปดับ เพราะความเป็นตัวตนเป็นที่รู้เนี่ยไอ้รู้อวิชชาเนี่ย ความเข้าใจทั้งหมดของที่เพียรมาคือเรียนรู้ตัวนี้ตัวเดียว เรียนรู้ความจริงของตัวเนี้ยเพราะตัวนี้คือตัวกู จนรู้ว่ามันไม่ได้มีอยู่จริง ไม่ได้รังเกียจ ไม่ได้รัก แต่ความจริงมันแค่เกิดดับ พอวันหนึ่งที่พอจะเข้าใจบ้างมันมาเห็นว่า ไอ้รู้แท้ๆที่มันเป็นเหมือนกระจกอ่ะ มันไม่เคยรังเกียจไอ้จิตอวิชชา แล้วมันก็ไม่ได้เกลียดแบบขันธ์ห้า ไอ้รู้บริสุทธิ์ที่เป็นกระจก สังขารที่มาสะท้อนในมัน มันไม่เคยเลือก ที่ผ่านมาทั้งหมดเราปฏิบัติเราไม่อยากเป็นอวิชชาปัจจยาสังขารา เราเลือกสังขารเกิดเองดับเอง แต่พอเอาเข้าจริงไม่ใช่ เมื่อไหร่ที่เป็นอวิชชาปัจจยาสังขารา ก็แค่มีผู้ทุกข์ กระจกมันไม่เคยรังเกียจ มันไม่ว่าอะไรเลยสังขารก็ถ้ามีเงามาสะท้อน ก็เท่านั้นแหละ แต่รับรู้ มันเลยไม่ต้องเปลี่ยนจากจุดหนึ่งที่เข้าใจว่าผิดไปสู่อีกจุดหนึ่งที่เข้าใจว่าถูก มันไม่ได้มีถูกผิดอยู่ในธรรมชาติ มันเลยไม่มีใช่กับไม่ใช่อยู่ในธรรมชาติที่ทำให้ต้องเคลื่อนที่ดิ้นรนจากจุดนี้ให้ไปจุดนั้น มันเป็นแค่ รู้ แต่มันเป็นรู้ที่เข้าใจทั้งหมดนะ เป็นรู้ที่ไม่ยึดถือ สังขารจะเป็นไงก็ได้ ถ้าเทียบสังขารเหมือนเหล็กเหล็กจะมีสนิมเหล็กจะไม่มีสนิม กระจกไม่เคยว่า มันก็เลย อย่างเนี้ย รู้ สังขารเอาไว้ใช้ทำงาน คิดนึกคิดเรื่องงานเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์ สังขารเอาไว้ใช้ทำงาน ความปรุงแต่งเอาไว้ใช้ทำงานที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลโลก แต่เมื่อก่อนเราเป็นทาส มีตัวเราเป็นทาสมันจริงๆมันคือมันใช้เราอะทำนี้ทำนู่นทำนี้ทำนู่นตามที่มันปรุงแต่งขึ้นมา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของปัญญา ที่แบบรู้ใช้สมมุติอะ ให้เป็นประโยชน์ ใช้ความปรุงแต่งให้เกิดประโยชน์เพราะวิสังขารจริงๆถ้ารู้จริงๆทำอะไรไม่ได้เลยความไม่มีตัวตนทำอะไรไม่ได้เลย สมมุติก็เอาไว้ใช้ ก็แค่นั้น แล้วไม่ต้องไปบอกว่ายึดถือไม่ได้ เพราะในธรรมชาติไม่เคยมีตัวตนน่ะ ที่จะยึดถือ มันเลยเหลือแค่ความรู้ความเข้าใจที่ตรงตามความจริง พอถึงตอนนั้นมันไม่มาพูดว่ายึดหรือปล่อยวางทุกข์ไม่ทุกข์หรืออะไร รู้นั้นพ้นตรงนี้ทั้งหมดเพราะในรู้ไม่มีสิ่งของคู่ ของคู่มีในโลกสมมุติ ก็เลยไม่ต้องอะไร ไม่ต้องดิ้นรนค้นหา ให้มันเหนื่อยมายาวนาน เพราะหลง ไม่เข้าใจความจริง ก็แค่นี้ มีหลายท่านที่เคยมาคุยกัน ปฏิบัติยังไงถึงจะถูก เข้าใจเลยเพราะเราก็เป็นมา มันไม่ได้ว่าต้องเอาถูก มันมีแต่จริงปัจจุบันน่ะ ไอ้สิ่งที่ปรากฏน่ะมันเกิดดับอะ มันมีแต่จริงปัจจุบันไม่มีถูกไม่มีผิด งงงฟังไม่เข้าใจเลยแบบเบอร์ก็จริงปัจจุบัน กระจกก็ไม่ได้รังเกียจ ตอนนี้แจ่มแจ้งแดงแจ๋แจ่มแจ้งนักพระเจ้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยกระจกก็ไม่เคยยินดีกระโดดอะไรอย่างเงี้ย ปรุงแต่งคือปรุงแต่ง ก็ใช้ปรุงแต่งในโลกสมมุติไป ให้เป็นประโยชน์ ในธรรมชาติไม่ได้มีอะไรหรอก เจ้าค่ะ